สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าห้าแปด นะคะ ตัวแรกนะคะ เริ่มต้นที่ตัว DCC นะคะ ตัว Dynasty นะคะ ก็คาดว่าต้นทุนเนี่ยก็จะช่วยลดกำไร ช่วยต้นทุนที่ลดลงจะช่วยทำให้กำไรเนี่ยใน คิว สาม ดีขึ้นนะคะ คาดกำไรไตรมาสสามเนี่ยโตเติบโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สถานการณ์การขายกระเบื้องปูพื้นยังไม่กระเตื้อง กำลังซื้อของลูกค้าหลักที่อยู่ในตลาดล่างและตลาดภาคเกษตรเนี่ยยังไม่ดีนักนะคะ ทางฝ่ายคาดการรายได้ใน คิว นี้จะลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามต้นทุนค่าก๊าซลดลงมาตามราคาน้ำมันนะคะ ก็ทำให้ Gross Margin เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายจ่ายค่าการตลาดรายจ่าย ค่าการตลาดต่อยอดขายคงที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จึงคาดกำไรสุทธิที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวม ของการดำเนินงานเติบโตได้จาก Margin ที่ดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับในตัว นี้เราก็เป็นคาดหวังในในปีหน้าไปเลยนะคะ เพราะว่า มองว่าประมาณการกำไรในปีนี้เติบโต เก้าเปอร์เซ็นต์ คาดรายได้ใหม่อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านนะคะ ทรงตัว year on year แต่ต้นทุนด้านพลังงานที่ลดลงก็ทำให้ Margin ดีขึ้นนะคะ ก็ประเมินกำไรในปีนี้นะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมาตรการกระตุ้นของภาค ทางด้านเศรษฐกิจนะของภาครัฐเนี่ยก็น่าจะทำให้ภาวะตลาดดีขึ้นนะคะ กระเตื้องขึ้น แล้วก็มีกลยุทธ์การเจาะตลาดกลางมาเสริมด้วย ตลาดล่างน่าจะสร้างผล ได้ดีมากกว่าในปีนี้นะคะ ทางฝ่ายก็คาดในปีหน้าเนี่ยรายได้จะเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท Margin ก็คาดว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะ เป็น สี่สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันก็ยังส่งผลบวกกับทาง ตัว Margin นะคะ ก็คาดกำไรในปี ห้าเก้า เพิ่มได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ การจ่ายเงินปันผล เป็นหุ้นในปี ห้าแปด ก็จะทำให้หุ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้น อี พี เอส หรือกำไรต่อหุ้นก็จะลดลงนะคะ แนวโน้มยังมีความหวังการฟื้นตัวนะ แต่ พี อี ก็สูงเกินไปนะคะ แล้วก็มองเป็นการซื้อขายที่ค่อนข้างแพงเกินไป จึงแนะนำขายนะคะ ราคาพื้นฐานที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์นะคะ พี อี ปี ห้าเก้า ที่ สิบห้า เท่านะคะ ตัว IRPC นะคะ ก็คาดกำไรไตรมาสสามเนี่ยถูกสเปรดปิโตรเลียมและน้ำมันดิบเนี่ยกดดันลงไปนะคะ ก็โดยคาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนะคะ แนวโน้มไตรมาสสามกำไรคาดจะลดลงจาก สี่พันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะ มา มาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท แม้ว่าจะได้ ได้ปัจจัยบวกจากเงินรับรู้เงินประกันราว แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะ แต่ว่าผลการการดำเนินงานที่กดดัน เช่นการเดินเครื่องของการกลั่นลดลงนะคะแล้วก็ค่าการกลั่นที่อ่อนตัวลงนะคะ ตรงนี้บวกกับตัวขาดทุนสต็อกน้ำมันราว สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท จากราคาน้ำมันดิบ ดูไบนะคะ ในเดือนสุดท้ายของไตรมาสสามเนี่ยลดลงไป สิบเจ็ด เหรียญนะคะ ตรงนี้ก็ส่งผลกระทบโดยรวม ให้ให้ผลประกอบการไม่ค่อยดีนักนะคะ ในปีสองปี ปรับประมาณการปี สองห้าห้าแปด ขึ้นนะคะ หากผลการดำเนินการไตรมาสสามออกมาใกล้เคียงกับที่คาดเนี่ย ก็จะทำให้ เก้า เดือนมีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยสิบสาม ล้านนะคะ แนวโน้มไตรมาสสี่แม้ว่าสเปรด ปิโตรเคมีจะอ่อนตัวลงนะคะ ปัจจัยทางทางตามปัจจัยตามฤดูกาลนะคะ ก็จะกดดันกำไรของปิโตรเคมีลงด้วยนะคะ ค่าสัดส่วนกำไรขั้นต้นเนี่ยหรือมา มา Market จี ไอ เอ็ม เนี่ยของปิโตรเคมีเนี่ยจะลดจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสาม มาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่นะคะ แต่ก็มองค่าการกลั่นที่ขยับตัวดีขึ้นนะคะ ทั้ง มองผลการดำเนินงานจะไม่ได้รับผลทางลบจากขาดทุนสต็อกมากนะคะ เท่า เท่ากับที่ผ่านมานะคะ ทางฝ่ายจึงปรับประมาณการทั้งปีเนี่ยขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาถึงที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ราคาพื้นฐานที่ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์นะ แนะนำซื้อนะคะ ในส่วนของตัว SAMTEL นะคะ ก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยมองกำไรจะดีขึ้นจากครึ่งปีแรกนะคะ ในครึ่ง ครึ่งปีหลังเนี่ยมีครึ่งปีแรกมีรายได้จากการขายบริการที่ สองพันแปดร้อยสามสิบหก ล้านบาทลดลงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็เป็นการความล่าช้าของด้านประมูลด้านโครงการต่างๆ แต่เรามองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยจะฟื้นตัวนะคะ เพราะว่าได้มีการชนะโครงการ Digital Appco นะคะ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ เข้ามาแล้วก็มีงานอย่างอื่นในภาครัฐที่ดีเข้ามามากขึ้นนะคะ ก็ปรับประมาณเป็นประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าแปด เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ในปีหน้าเนี่ยเรามองการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะ คาดกำไรโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ อันนี้ก็เป็นผลมาจากการมี backlog นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ ก็จะรับรู้มาในปี ห้าเก้า ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มการเซ็นสัญญาใหม่ๆต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มองมีแนวโน้มที่จะชนะการประมูลโครงการในภาครัฐมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานที่ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ในส่วนของ News นะคะ ก็มีตัว STPI นะคะ แนวโน้มไตรมาสสามเนี่ยกำไรจะลดลงนะคะ ทั้ง Year on Year และ Q on Q นะคะ หลักๆก็คือมาจากในช่วงไตรมาสสองและไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ย โครงการ Ichi Onshore เนี่ยมีงานส่วนเพิ่มเติมเข้ามาส่งผลให้การรับรู้รายได้ตามสัดส่วนการส่งมอบงานเนี่ย แล้วก็ต้นทุนการผลิตในอดีตต้องมีการปรับปรุงเข้ามาในไตรมาสสามนะคะ แล้วก็ปัจจุบันมีงานหลักอยู่ในมือเพียงโครงการเดียวทำให้ผลการดำเนินงานลดลง year on year นะคะ มีแนวโน้มที่จะปรับประมาณการทั้งปีลงในปี ห้าแปด นะคะ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการประมูลงานนะคะ เพิ่มเติมมูลค่าประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยงานที่มีแนวโน้มรับรู้ผลในปลายปีนี้นะกับกับต้นปีหน้าก็คือตัว แอล เอ็น จี แคนาดานะคะ มูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หนึ่ง มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านนะคะ แล้วก็มีโครงการ Pacific Northwest นะคะ มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นงานประมูลอีกนะ พื้นฐานของบริษัทเนี่ยยังดูแข็งแกร่งนะคะ แนะนำซื้อราคาพื้นฐานและประมาณการเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับนะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานของวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ